พี่น้องสบายดี
อ้าว สวัสดี
ระบาวมาเล่นน้ำพี่น้องมื้อนี้ ระบาวเขามาแหว่เล่นมายังมาเวียกบ่
มาเวียกเล็กน้อย
มาเวียกเลย
หากมาหว่านปุ๋ยแต่ครับ
ใส่ในใส่ว่าบวชแล้วนะเขาฟ้าออกมาแต่บวชแล้วคือยังเข้าฝาคือเก่า <laughs> อ้าวพี่น้องมื้อนี้ มีใครมานั่งแถวนี้เนาะ
พี่น้อง
หากออกจากห้องได้ติเฮ้ย
แม่น
เออ
พี่น้อง
เออ เห็นเขาเอาลงว่าบ่ออกแต่ห้องมาแต่โธ่ว่าคือมาเฮ็ดปานเด็กน้อย กำลังขึ้นใหม่แท้ว่ะ งอน มีการงอนอีก
เมื่อยมันเพลียไปหน่อย ใส่สโลงสองถุง
เออ มีการงอนเนาะ ลงคลิปให้เพิ่น ยังต่อคลิป ชวนเพิ่นกินตำเมี่ยงข่า เพิ่นว่า โอ้ย เซาเด้อ เพิ่นว่า ไอ้ข้าวน้ำเกลือก็ย้อนตำเมี่ยงข่าแหละ เพิ่นว่าพี่น้อง เออ ดีโต โอ้ย ดีโตนอนอยู่พุ้น ทันละใส่ เออ ใส่แพมเพิร์สแล้ว ถ่ายได้เนาะพี่น้อง โอ้โหย
ใส่ถุงก่อนแป๊บหนึ่ง
อันนี้บ่กระเป๋าเงินใหญ่นะ
กระเป๋าละละ
ฮ้องแน่ว่าสิไปปล้นนี่วะ แอะ แอะ เออ เออ เออ
อุ้ย สบายดี อุ้ย สบายดี
อุ้ย
เด้อ
ปาด
เสื้อผ้าก็ได้แป๊บนึง
อ้าว อ้าว อ้าว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีเด้อ มื้อนี้แม่น้องลิงกับโชว์ฝีมือตำเมี่ยงข่าพี่น้อง เฮ้ย แนมมาสบายดี
สบายดีพี่น้อง
แนะนำหน่อยติ เฮ็ดหยังนี่นะ ตำเมี่ยงข่ามา เอาลำข่ามานั่นแหละพี่น้อง เอาลำข่ามาแต่หน้าไอ้ แต่เฮือนเฒ่าแม่นั่นแหละ เพิ่นก็มาซอยมาหั่น มาซอยมาหั่น เฮ้ย อิหยังวะ มาหั่นเนาะพี่น้องเนาะ ซอยหั่นนั่นแหละ อันเดียวกันแหละ เฮ้ย หั่นก็สิเป็นขอเป็นขอเนาะ ซอยถือว่าน้อยพี่น้อง เออ ซอย มาซอยให้มันน้อยๆ เนาะ ก็สิตำให้มันคลุกเข้ากันให้มันหมุ่นๆ ก่อนเนาะ เฮ้ย ตำแซ่บๆ เด้อเฮ้ย
ใส่แป้งนัวหลายแซ่บ
ละบ่าว ละบ่าวละไพร่ละสาวมาเพียบเลยมื้อนี้ ตำแซ่บๆ เด้
มีหมูกินเรา ตะกี้หาหมูกินอยู่
ตำแซ่บๆ ได้มันจังสิแหลม กินหลายคน อ้าว ตำมะข่านี่ต้องใส่มะขามเปียกเด้อพี่น้องเด้อ ลืมกดเว้าเซ้ยอยู่เด้นี่ <laughs> มะขามเปียกก็ใส่ปลาแดกตอนเนาะพี่น้องเนาะ เอาน้ำมาให้ เอารถป้าเมาไปไม่รู้ตัวเลยนะ เจ้าของก็บ่ฮู้โตเจ้าของรถก็
มาซิมแน่เมียงคานั่นแซ่บปานใด
ชิมได้ทันแหละแล้วกำลังใส่ปลาแดก
ปลาโต อยากกินเค็ม
เด้ปลาเมานี่หมักกระทอกระทินหมักเดือนี่เอ้ย นะเอาล่างใส่ประตูนะ
ละ เค็มอยู่ ละมันไม่แซ่บ
จักไม่รู้ ว้ายล่างบ่แซ่บซะ
ใส่พอดี
หาหักปิดเอาแต่ต้นมันได้สูงเท่าใด
โอ้ยไปเกี่ยวเบิดว่านกับบ่เห็ด ตำน้ำลายแตก บางคนน่ะใส่งานั่นแหละ
โอ้ยเศร้าเศร้า เอาสูตรโบราณนี่
มันเขากัน
มันคือบ่แดงวะ
ปกแตกอะปกเหล้าได้นี่
ตำโขกแตกนี่กะชีชาอีกแล้ว
เขาไปลากปลาอยู่กันดึงปึ้งปึ้งปึ้งรู้เลย
<laughs>
รู้ก้นเลย
โอ้ต้มข้าวโพดพี่น้อง ต้มข้าวโพดสาวจอยเมื่อแล้ว
ใส่นัวๆ
บ่ แดง
เกลือบ่ต้องใส่
จอยเมื่อแล้ว เออ ต่อคลิปแล้วแล้วจังไงมาลงสื่อครับ บ่าวแดงเอายังมาให้นะ
มาไข่มาฝากพี่น้องมาไข่ เคยกินพี่น้องไข่
เอ อ เออมาไข่เนาะ
สบายดี
ปลาตัว
กับภาษาไทยเอื่นหมักย่างดอกนี่
บ่าวแดงเอามาไข่มาผากพี่น้องผู้
สดๆจากต้น
น้อยของไผไปปลูกไว้ซะบ่
นี่แหละ
<laughs> มีแล้วนะมีแล้วบ่อนเอามาเนาะ สดๆจากต้น
เอาข้าวยังได้บ่ทันแล้ว
เดี๋ยว
แล้วก็กินอีกอ่ะไงลิงเอ้ย
โอ้ยเมียงขา เพิ่นตำหมุนละเอียดเป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้อง
ก็เมานะ บ่ล่าง ต้นมันสูงอยู่
โอ้คักเนาะ
แซ่บ
หมักเดือหมักกะทินคุยบาดเนี่ย ปลาตัว หมักทินหมักเดือพี่น้อง เอาหมักทินใส่ อันนั้นไว้ถุงไว้ใบมันหล่นเบิด
ใบมันหล่นง่ายอ่ะ
เออ อบเอาเด้
อุ้ยฝนสิตกบ่วะ อาการบ่ดีเลย
เฮ้ย เจ้าให้ข่อยมาส่งอยู่มื้อนี้
ส่งไหน
ส่งเจ้าเฮ้ย
ฝนบ่ได้ตก
เออเมื่อเองเนาะมื้อนี้ บ่อยากเมื่อคือกัน
เจ้าคิดให้ฝนตกอยู่บ่อยาก
บ่ได้อยากฝนตกได้
บ่แม่ลิงนี่แหละ
<laughs>
แต่มื้อเช้านี่เขาเจ้าบ่โทรเขายังบ่มา
เออ มื้ออื่นบ่มามื้ออื่นนี่ มามีแนวเฮ็ดมาหยังเนาะพี่น้อง
แซ่บเลย
มาดำนาเกี่ยวข้าวคืออยู่
จะเฮ็ดกินเนี่ยไปกิน
พี่น้อง เมนูเด็ดตำเมี่ยงข่ากินกับหมากกะทินแล้วก็หมากเดื่อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้
แต่ยังสบายดี
อันนี้อ้ายคันคำเด้อพี่น้องเด้อ
โดย
อ้ายคันคำผู้มาสาบไอ้ปูนฮ้านให้ฮ้านกัปตันเนาะอันนี้ลูกสาวเพิ่น
สบายดีพี่น้อง
เออเพิ่นก็เฮ็ดช่อง YouTube คือกันพี่น้อง
ฝากกันฝากช่องกันเด้อพี่น้องเนาะช่องพอลาน้อยพี่น้อง
ไอ้ช่อง YouTube พอลาน้อยเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้อง
ปกติเพิ่นมักกินไอ้ซอยจุขนาดได้พี่น้องแต่ช่วงนี้งัวเป็นโรคเพิ่นว่าบ่อดเลยเพิ่นว่า
แม่น
โอ้คันแม่นซั่นสิได้คลิปไอ้ซอยจุอยู่
เนาะว่างก่อนพี่น้องนี่จะพาบ่าวกัปตันไปซอยจุอยู่พี่น้อง
ซอยบ่ได้แล้วงัวเป็นโรคมากินไอ้พอลาน้อยอย่าลืมเข้าไปกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์เพิ่นแหน่เนาะเป็นกำลังใจเนาะอื้อหือ
เอาเตา
มาพี่น้องกินเมี่ยงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีพี่น้องติดตามช่องสจอยพี่น้องเด้อ
ได้ยินแต่เสียงเนาะแว่วๆสาวจอย
ไว้นะไว้พี่น้อง
ผักเลยเนาะ
ครับอันนี้
ผักนี่ว่ะ
โอ้ยจอยนี่ข่าวจ้ะ
สุดยอด
มันก็แซ่บเบิดน้ำตำเมี่ยงแล้ว
ใส่อีลอย
แซ่บแซ่บบ่เป็นทาง
ไว้เท้ามันน่ะแม่มากินตำเมี่ยงนี่
หากินยากเด้อมันเฮ็ดยากเพื่อสิหั่นตะไคร้ได้
แต่ว่า
สองมื้อ
สองมือยังได้กิน
ยินว่าแต่ว่าตำเมี่ยงตำเมี่ยงนะ
มาดูอีลอยนะวะ
เจ้ากินนะ
มาลูก
นกสิก่อนเบิ่งปลาเอาหมวกมาใส่ให้ฮ้อน
สอง
โอ้แปลกตอน
เออมันเย็นเนี่ยดิพัดลมหอดมันอยู่
อ่ะเอาจ้ะพี่นาง
นี่คือตอนปลาแดกปลาร้าปลาแดก
เออจี๊บ
จีกนัว
อันกินบักขามปกติว่าบ่อยากกินเมี่ยงนี้กินขาม
ຄຳໜ້ອຍ
15 ຄູນ 3 45 ບວກ
ມັນກະໂຕຈົມຢູ່ເດີ ທົບກະໂຕ
ພີ່ ຕົວຍອດ 2 ລ້ານນະ ເອົານຳເຂົາ 30 ເປັນເທົ່າໃດ? ເປັນ 60 ຂອງເຮົາ.
ກັນມາຍັງກໍຄຳນະ ວ່າຊິເຂົ້າມາຫວ່ານປຸຍເລີຍມາພີ້ ເອົາໝ
າກອັນນີ້ມາຝາກ ເອົາອັນນີ້ມານະ
ເອົາໝາກໄຂ່
ໄດ້ໝາກໄຂ່ມາຝາກ.
ເອີຍ ຈອຍຖື
ແມ່ນ້ອງດີດີ ຈ້າຈ້າ.
ປາໂຕ ມາ ມາພີ່ນ້ອງ ມາ ກັບຕັນກໍຊິເຂົ້າກິນໄດ້ບາດນີ້ ນ້ອຍລະໄພ້ກໍຊິເຂົ້າມາແລ້ວບໍ່ນະ?
ເອົາຢ່າງ
ເຂົ້າມານະແມ່.
ຊິກິນເຂົ້າປຸ້ນກ່ອນ ຊິກິນ
ຢ່າໄດ້ກັບ ຢ່າມາໄດ້ກັບ
ຊິບໍ່ອີ່ມເນາະ
ຊິບໍ່ອີ່ມ ຢ່າມາໄດ້ ໃຫ້ເຮົາສາມຄົນກິນກໍພໍ.
ນັກເຄື່ອງອີຮ້ອຍບໍ່? ນັກເຄື່ອງອີຫຼາ ມັນກໍດອກກະເດຍເທຢູ່
ຄັນມື້ວານນີ້ຢາກພາຢູ່ ມື້ນີ້ຢາກເອົາໄປໂຍນຖິ້ມ ມັນໜັກ ມັນເບິດເລີຍເດ້. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີເດີ ກິນຕຳໝ້ຽງນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ສະບາຍດີ. ໂອ້ຍ ທ່ານັ່ງຄືງາມແທ້ນີ້ ເອົາໃໝ່ກ່ອນ.
ປາໂທ້ ໝາກເດື່ອ
ມີແຕ່ແນວຢາກໄດ້ນີ້ນະ
ໝາກເດື່ອຄົບເປາະ.
ແຂ້ງກະປັ້ນ ກະປັ້ນທັບທຸບຫຼັງມາເລີຍ ແຂ້ງ
ໃສ່ແຂນນະບໍ່?
ຫົວຍາກັບແຂນໜັງແທ້ ເກືອບຕາຍ.
ບໍ່ເຮັດຕຸ້ມ
ບໍ່ເຮັດຕຸ້ມໜັງຫຸກດົງອອກ.
ແຕ່ວ່າ
ເອີຍ ນ້ອງອາລິງ ອາລິງບໍ່ ຫຼືດາລິງ? ສາວດາລິງ.
ກິນໝ້ຽງລູກ.
ໃຊ່ນີ້ນະ ໃຜ? ໂອ້ ເອົາເປັນຢູ່ບໍ່?
ເອົາເປັນ ເອົາເປັນ.
ໃຜເອົາໄປສີກແລ້ວນະ?
ເວົ້າບໍ່ເປັນ ຕັ້ງແຕ່ຄຳຖາມ. ເອົ້າ ຜູ້ສາວບ່າວກັບຕັນສີກປາແດກເນາະພີ່ນ້ອງ.
ແຕ່ງເພດບໍ່ຂຶ້ນເດີເຂົາວ່າ.
ນີ້ໄວ້ສ້າງມັນແຊບລະພໍ.
ໂທລະສັບແມ່ເດ້ ໂທລະສັບແມ່.
ຢ່າບັງລູກ ຢ່າບັງ ຢ່າບັງ.
ພີ່ນ້ອງ ກິນໝ້ຽງນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ຢ່າບັງກ້ອງ ເຈົ້າເຫັນແຕ່ຫົວລູກກູຈັກ.
ໄປທັນທີແຕ່ວ່າມື້ແລງນີ້ ແມ່ນ້ອງ ຜົມມັກຫຼິ້ນໄພ້ນະ. ປູ ປູ ປູຜົມມັກຫຼິ້ນໝາກກະລັອກ.
ເອົາໂລດນະ ຄົນລະວົງດີບໍ່?
ຄົນລະວົງ.
ເອົາໂລດ ຂອງນ້ຳໝົດ.
ຄົນຕາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ້ານກັບຕັນນະ ນີ້
ຊື້ມາມ່ານະ ເອົາມາມ່າໄປເພິ່ນນັ້ນ.
ໄອ້ເດັກນ້ອຍດອກ ອາຍຸປະມານ 8-9 ປີນີ້ລະ.
ເປັນ 10 ແລ້ວໄດ໋ນາງ.
10 ປີບໍ່?
10 ຄັນອັນນະ 10.
อันพี่น้องจะเบิ่งช่องเขาแพงอยู่หูอยู่ดอกพี่น้อง น้องผู้ตายนะ มาแต่ไทยอะเด้ที่ว่าป่วยมาแต่ บ่แม่นได้2 เดือนผ่านมาหรอ ที่ป้าเมาเอาข้าวสารไปให้ ข้าวสารอาหารแห้งไปให้
7
7
ปี
ป่วยมาก
10 ปี
10 ปีเอง
มาแม่บอย
น้ำเหี่ยแล้วน้ำเย็น
พี่น้อง มาฮอดสำนีสมมาพักควรแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย
ฝาก อ้าว 13 นาทีเหรอ
ถึงซะเนาะ ถ้าซะเนาะบ่แม่นไว้ซะเนาะ
มาห้องปิดปิดจ้ะ
อ้าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องสบายดีสบายดี
สบายดี
โอ้ยไอ้ว่าอดมันดังๆเนี่ยไอ้ผากซอกนะก็เออ
พี่น้องเราติดตามช่องสาวจอยด้วยพี่น้องเด้อ
เออฝากกดติดตามส่องสาวจอยแน่
แม่
เออ
เฮ้ยผัวบ่ไปหาแล้วมาหาผัวบ่
ลูกสาวกับหัวขวัญเฮ้เฮ้
ผัวบ่ไปเยี่ยมเดี๋ยวมาหาผัว
หัวผัวเวียกหลายเด้
ย่างเข้ามาได้นี่ มีแห้งแหละ
ผัวเห็ดได้เวียกได้ซุมื้อนี่ สบายดีสบายดี